กลับมาแล้วเหรอ มามามากินข้าวกัน
ไม่ต้อง
ปล่อยให้ไปกินในครัวนั่นแหละค่ะดีแล้วทำงานเหงื่อก็เยอะเหม็นก็เหม็น
ใช่ลูก อย่าให้มันมานั่งร่วมโต๊ะกับเราดีกว่า สกปรกตะมิวนะตะมิว ไม่มีเงิน ไม่มีเวลา แล้วยังจะไม่มีกินอีก แม่ละเป็นห่วงลูกสาวแม่จริงๆเลยนะตะเดียว
หนูก็หาทางบอกเลิกมิ้วอยู่ค่ะแม่
น้องดาววีคิดสมาย
โหตะเดียว ซื้ออะไรมาเยอะแยะเชียวลูก
นั่นสิคะพี่เดียว
พอดีลูกค้าเพิ่ง confirm งาน100 ล้าน บริษัทก็เลยให้โบนัสผมมาล้านหนึ่ง จริงๆ ผมอยากจะพาทุกคนไปเลี้ยง แต่มิวไม่ค่อยว่างนะสิครับ ผมก็เลยซื้อมากินด้วยกันนี่แหละ
หูยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ขอบใจนะลูกที่นึกถึงพวกเรา
แล้วนี่ มิวยังไม่กลับเหรอครับ
ก็ยังนะสิมัวแต่ไปส่งอาหารจะกลับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ช่างเถอะลูก เรากินกันก่อนดีกว่า แม่หิวแล้ว
แล้วไม่ต้องรอมิวก่อนเหรอครับ
ไม่ต้องรอหรอกค่ะขืนรอพี่มิ้วกลับบ้านพวกเราได้หิวไส้กิ่วกันพอดี
ใช่จ้ะ มามาเดี๋ยวแม่ไปจัดการให้ เดี๋ยวอาหารเย็นหมด
พี่เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำเย็นมาให้ นั่งรอก่อนค่ะ
หืม ร้านไหนลูกอร่อยมากเลย
นั่นสิคะกุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยมากเลยอ่ะ
ร้านโปรดผมเองนะครับ สมัยเรียนเนี่ยผมไปกินประจำเลย
เออ แล้วเราได้โบนัสเยอะขนาดนี้ แม่ว่าบริษัทต้องเลื่อนตำแหน่งให้แน่เลย
คงยังไม่เลื่อนเร็วๆนี้หรอกครับแม่ ผมประสบการณ์ยังน้อย ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าครับ
แหม ถ่อมตัวซะด้วย
พี่เดี่ยวนี่เก่งจังเลยนะคะใครได้เป็นแฟนนี่คงจะโชคดีแน่เลย
จริงๆ เดี่ยวกับหยกก็ดูเหมาะสมกันดีนะลูก
พูดอะไรอย่างนั้นครับแม่
ทำไมล่ะคะพี่เดี่ยวแม่ก็พูดความจริงนี่ ถ้าตอนเรียนหยกเลือกพี่เดี่ยวนะป่านนี้หยกคงไม่มานั่งเสียใจแบบนี้หรอก
อ้าว แล้วตอนนี้อยู่กับมิวมันไม่ดีเหรอโยก มิวมันขยันนี่ พี่ยังอยากได้ความขยันของมันสักครึ่งเลย
ขยันไปก็เท่านั้นแหละ วันๆส่งแต่อาหารได้เงินก็ไม่กี่ร้อยมันจะพอเลี้ยงแม่กับหยกได้ยังไงล่ะลูก
ใช่ค่ะ อย่างอาหารมื้อนี้ ถ้าพี่เดี่ยวไม่ซื้อมาให้หยกก็ไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสได้กินหรือเปล่า
ตะมิวนะตะมิวไม่มีเงินไม่มีเวลาแล้วยังจะไม่มีกินอีกแม่ละกุ้มใจจริงๆแล้วนี่ยายหยกจะต้องทนลำบากไปถึงเมื่อไหร่ แม่ละเป็นห่วงลูกสาวแม่จริงๆเลยนะตะเดียว
แต่มิวเขาเป็นคนดีแล้วก็เก่งมากนะครับ เขาไม่มีทางปล่อยให้หยกลำบากแน่นอน
แต่ตอนนี้หยกก็ลำบากอยู่นะคะ ทุกวันนี้หยกต้องทนอยู่บ้าน ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ซื้ออะไร ไม่เหมือนตอนที่คบกันใหม่ๆ พี่มิ้วให้หยกได้ทุกอย่าง
อย่าพูดแบบนั้นสิโยก ตอนที่แม่หยกป่วย มิวก็เป็นคนทำงานหาเงินมารักษาแม่หยกไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นมันก็ใช่แต่แม่ไม่อยากให้หยกทนกัดก้อนเกลือกินอยู่แบบนี้นี่ แม่เลยอยากให้หยกเลิกกับมิ้วจริงๆ
หนูก็หาทางบอกเลิกมิ้วอยู่ค่ะแม่
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอโยก
ใช่ค่ะพี่เดียว หยกคิดมาหลายปีแล้ว
เออตอนนี้เดี่ยวโสดอยู่ใช่ไหมลูก
ครับ ทำไมเหรอครับ
สนใจมาคบกับลูกสาวแม่ไหมแม่เชียร์เต็มที่เลย
ทำไมวันนี้กับข้าวเยอะจังครับ กำลังหิวอยู่พอดีเลย
มิวกลับมาแล้วเหรอ มามามากินข้าวกัน
ไม่ต้อง อย่าให้มันร่วมโต๊ะกับเราเลยตาเดียว นี่มิว ถ้าแกไม่มีปัญญาซื้ออาหารพวกนี้ให้ลูกสาวฉันกินแกก็อย่าหวังได้กินเลย
ใช่ มีปัญญาแค่รับอาหารไปส่งคนอื่น แต่ตัวเองได้แต่นั่งมอง กระจอก
แต่ถ้าแกอยากกินมากนะก็ตักไปกินในครัวซะ
ทำไมล่ะครับ กินด้วยกันก็ได้นี่ ไม่เห็นต้องไปกินในครัวเลย
ไม่ได้นะคะพี่เดียว ปล่อยให้ไปกินในครัวนั่นแหละค่ะดีแล้ว ทำงานเหนื่อยก็เยอะ เหม็นก็เหม็น
ใช่ลูกอย่าให้มันมานั่งร่วมโต๊ะกับเราดีกว่า สกปรก
มาเถอะค่ะพี่เดี่ยวมากินกันต่อดีกว่าค่ะ
มิว ฉันว่าแกยอมรับความจริงได้แล้วนะ
พี่มิว หยกว่าหยกทนไม่ไหวแล้วนะที่ต้องอยู่แบบนี้ เราเลิกกันเถอะ
หยก หยกพูดแบบนี้หยกแน่ใจแล้วเหรอ
แน่สิ คนอย่างแกไม่มีอะไรเทียบลูกสาวฉันได้สักอย่าง แกรู้ไหมถ้าลูกสาวฉันไม่คบกับแกป่านนี้เยหยกคงสบายไปแล้ว
พี่มิวปล่อยให้หยกไปเจอคนดีๆเถอะอย่าให้หยกต้องมาทนอยู่แบบนี้เลย
พอสักทีเถอะครับ พวกคุณรู้ไหม ว่าคนที่พวกคุณกำลังดูถูกเขาเป็นถึง ลูกชายเจ้าของบริษัท
ฮะ ลูกเจ้าของบริษัท
มิว ฉันว่าแกยอมรับความจริงได้แล้วนะ
ทำไมฉันต้องยอมรับ
ก็เพราะความจริง บริษัทที่ฉันได้งานคือบริษัทพ่อแกไง แล้วพ่อแกก็ถามหาแกกับฉัน ท่านอยากจะขอโทษและอยากติดต่อกับแกนะมิว เพราะท่านอยากให้แกกลับไปรับช่วงต่อที่บริษัท แบบนี้แกจะกลับไปได้หรือยัง
ฉันยังไม่ขอตอบนะ ฉันขอเวลาตัดสินใจก่อน
งั้นเราออกไปข้างนอกกัน เพื่อนิสัยของคนบางคนจะทำให้แกตัดสินใจง่ายขึ้น
พี่มิวที่หยกพูดไปมันเป็นแค่เรื่องล้อเล่นนะคะแค่อารมณ์ชั่ววูบนะคะ
ใช่ลูกอย่าถือสายหยกมาเลยนะลูกนะ
พอเลยครับทั้งคู่เลย ในเมื่อหยกเป็นคนบอกเลิกผม ผมก็จะเลิกตามที่หยกต้องการ โชคดีนะครับ
พี่มิวเดี๋ยวก่อนสิ หยกขอโทษเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่เถอะนะหยกสัญญาว่าหยกจะเป็นแฟนที่ดีของพี่มิวนะนะคะพี่มิว
ขอโทษนะหยก พอดีพี่เพิ่งเอาสิ่งอัปมงคลออกจากชีวิต และพี่ก็ไม่อยากรับเข้ามาใหม่ ขอตัวนะ
ขอตัวครับ
พี่มิวพี่มิวเดี๋ยวก่อนพี่มิว
แล้วแบบนี้จะทำยังไงกันล่ะหยกค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟจะเอาที่ไหนจ่าย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแม่
โอ้ยบ้านฉันโดนยึดแน่ๆเลย
ใช่ฉัน
เดี๋ยว รอดูสิครับคุณแฟน จะรีบไปไหนล่ะครับ
อย่ามาจับมือในที่สาธารณะแบบนี้บีมไม่ชอบ
ทำไมล่ะบีมเราเป็นแฟนกันนะ บีมกดอะไรเตอร์หรือเปล่า
เปล่า แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันไม่มีแฟนรวยๆแบบคนอื่นเขาบ้าง
บีมถึงเตอร์จะไม่รวยแต่เตอร์ก็รักบีมนะ
รักแล้วมันทำให้บีมได้ทุกอย่างอย่างที่บีมอยากได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ เพราะงั้นไม่ต้องพูดคำว่ารักกับบีมให้เปลืองน้ำลายหรอก น่าเบื่อ
อ้าวยายบีม ไฮเป็นอะไรจ๊ะหน้าดำคล้ำเครียดจนฉันเห็นในระยะ100 เมตร
เนื้อทองวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีเดี๋ยวก็โดนฉันวีนด้วยคนหรอก
ไม่แซวแล้วก็ได้ เอ๊ะ นี่แกยังไม่เลิกคบกับลูกพ่อค้าฟักทองคนนี้อีกเหรอ ทนคบไปทำไมเนี่ยเพื่อนฉัน
เดี๋ยวฉันจะเลิกแล้ว น่าเบื่อ
บีมเดี๋ยวก่อนสิบีม
อุ๊ยอุ๊ยดวงของนายตอนนี้ท่าทางว่าจะมีเกณฑ์ถูกเพื่อนสุดฮอตของฉันทิ้งซะละ เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้เช็ดน้ำตาได้เลยนะจ๊ะ
ว้า
เอ้า เป็นไรเนี่ย หน้าจ่อยเป็นหมาหง่อยเลยปีเตอร์ ทะเลาะกับบีมอีกแล้วอะดิ ใช่ปะ
อืม ใช่
แล้วคราวนี้เรื่องอะไรอีกล่ะ
เรื่องที่ดิน บีมเขาอยากได้ที่ดินไปทำธุรกิจกับเพื่อนเขา แต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีปัญญาซื้อให้ เพราะฉันยังเรียนไม่จบ ฉันไม่มีเงิน
ปีเตอร์ ฉันว่าซื้อที่ดินให้มันมากเกินไปนะ
ไม่มากไปหรอก ถ้าแฟนฉันอยากได้อะไร ฉันก็ต้องหามาให้ได้ ด้วยเกียรติของลูกพ่อค้าฟักทองเลย
อืม แล้วแต่นายก็แล้วกัน
ขอบใจมากเลยเพื่อนที่เป็นห่วง เจอกัน
เฮ้ย เมื่อไหร่แกจะรักตัวเอง ให้เท่ากับที่แกรักคนอื่นบ้างนะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณบีมและคุณเนื้อทองด้วยนะคะ วันนี้มีบริษัทเป็นของตัวเองกันแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณวัน ถ้าพวกเราไม่ได้คุณวันช่วยก็คงไม่มีวันนี้แล้วค่ะ
จริงค่ะ แล้วอีกอย่างบริษัทนี้บีมเขาก็หุ้น 70% ของเนื้อทองแค่ 30% เนื้อทองขอยกความดีความชอบนี้ให้กับเพื่อนเนื้อทองเลยค่ะ
อ๋อค่ะ พวกคุณเก่งทั้งคู่นั่นแหละค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ
น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะคุณวัน ว่าเขาเป็นลูกน้องของบีม
จริงๆ พวกเราเป็นเพื่อนกันสมัยมหาลัยนะคะ แต่โชคชะตาดันเล่นตลกกับยายวา เรียนจบมาก็ตกระกำลำบาก ยายบีมเห็นใจก็เลยพามาทำงานด้วย ไหนๆ ก็มีบริษัทเป็นของตัวเองแล้ว
อ๋อค่ะ เชิญคุณวันเข้าด้านในดีกว่าค่ะ เดี๋ยวบีมคุยธุระเสร็จ เดี๋ยวบีมตามไปคุยด้วย ได้ค่ะ มองอะไร ไม่พอใจเหรอ
นั่นสิ รับความจริงไม่ได้หรือไง
เปล่าหรอก ไม่มีอะไร งั้นฉันขอตัวก่อนนะ โอ๊ย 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 ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ยังซุ่มซ่ามเหมือนเดิมเลยนะ วาลิน
ปีเตอร์
ปีเตอร์ นายมาที่นี่ได้ยังไง
นั่นสิ แล้วนายมาที่นี่ทำไม
ก็แฟนฉันเปิดบริษัททั้งที ฉันก็ต้องมาแสดงความยินดีเลยสิเนื้อทอง
แฟน บีม นี่แกยังไม่เลิกกับมันอีกเหรอ แล้วพี่ชัชวานของแกล่ะ
เออ ฉันแค่คบกับมันแกล้งเหงาตอนที่พี่ชัดเขายุ่งแกจะตกใจทำไมเนี่ยนะทอง
บีม บีม เตอร์มีของขวัญมาให้บีมด้วยนะ
ของขวัญ ของขวัญอะไร
นี่ฟักทองให้แฟนสุดที่รัก
ฟักทอง นี่นายของขวัญที่นายเอามาให้เพื่อนฉันคือฟักทองเหรอ
ลูกนี้ฉันปลูกเองรดน้ำใส่ใจเป็นอย่างดีเพื่อมาให้บีมโดยเฉพาะเลยนะ
เป็นบ้าไปแล้วเหรอเอาฟักทองมาให้เพื่อนฉันเนี่ยนะไร้ค่าสิ้นดี
เนื้อทองของบางสิ่งถึงมันจะมีราคาไม่มากแต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจนะ ปีเตอร์เขาตั้งใจทำขนาดนี้เธออย่าดูถูกความพยายามของเพื่อนเลยดีกว่า
เงียบไปเลยว่ะนางเคมอย่างเธออย่ามาออกนอกหน้าเป็นเดือดเป็นร้อนแทนปีเตอร์
บีมใจเย็นๆสิ ว่าเขาก็พูดถูกนะ เตอร์รู้ว่าสิ่งที่เตอร์เอามาให้บีมบีมจะต้องชอบมากแน่ๆ
ชอบเหรอ น้ำหน้าคนสวยๆอย่างฉัน ดูเหมือนคนชอบกินฟักทองเหรอ ปีเตอร์ แกรู้ไว้เลยนะ ว่าคนอย่างฉัน ไม่ชอบกินฟักทอง
บีมต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ปีเตอร์ ฉันเคยคิดนะว่าการมีแฟนกระจอกมันน่าอายไม่น่าสรรเสริญ แต่พอมาคิดดูอีกที มันก็ไม่ดีจริงๆนั่นแหละ
บีม บีมว่าเตอร์เหรอ เราเป็นแฟนกันนะทำไมพูดจาไม่รักษาน้ำใจกันแบบนี้ล่ะ
นั่นสิบีมรักษาน้ำใจแฟนบ้างเถอะ
ไม่ใช่ ตอนนี้มันไม่ใช่แฟนฉัน แกมันก็แค่เศษเสี้ยวสิ่งชั่วร้ายที่เกาะติดชีวิตฉันมานานแสนนานเท่านั้นแหละปีเตอร์
เป็นยังไงเป็นยังไงอยู่ดีไม่ว่าดีแกดึงตัวมารร้ายในเพื่อนฉันออกมาเองนะ
บีมฉันว่าค่อยๆพูดกันเถอะนะเธอคบกันมานานเสียดายเวลาที่คบกันมาหน่อย
ฉันเสียดายเวลาที่เหลือมากกว่า ฉันจะเอาชีวิตของฉันไปเริงร่ากับผู้ชายคนที่2 3 4
นี่เธอเป็นคนแบบนี้เองเหรอบีม ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนที่มีทัศนคติและนิสัยที่แย่ได้ขนาดนี้
จริงบีมฉันสงสารปีเตอร์จริงๆเลยที่รักคนผิด
แหม เข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยจริงๆบีมแกจัดให้พวกมันสักชุดสิ
ได้ อยากเห็นฉันร้ายนะใช่ไหม ถ้าฉันร้ายก็อย่าไปฟ้องแม่ก็แล้วกันเอามาเลย
วาระวัง
อะไรอ่ะ เฮ้ยบีม นี่มันโฉนดที่ดินแถวที่เราอยากได้ตอนอยู่มหาลัยนี่200 ไร่
ฮะ อะไรนะ200 ไร่ จริงเหรอเนื้อทอง
จริง ถ้าไม่เชื่อเธอดูให้เต็มตาเลย
จริงด้วย ปีเตอร์นี่มันอะไร คนอย่างนายเอาโฉนดที่ดินพวกนี้มาจากไหน
ฉันก็ซุ่มเก็บเงินซื้อให้เธอยังไงล่ะบีม
ซื้อให้ฉัน ราคาหลายร้อยล้านเลยนะเนี่ยเผลอๆมากกว่าบริษัทเราทั้งบริษัทอีก
ใช่ ฉันตั้งใจเอามาให้เธอบีม แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะเก็บเอาไว้ให้คนที่ฉันรัก และคนที่รักฉันจริงๆ ไม่ใช่คนที่รักเงินอย่างเธอ เอาของฉันคืนมา
ค่ะคุณเดี๋ยววันรีบกลับไปค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ค่ะ อ้าวพี่ปีเตอร์ มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
อ้าววัน พี่มาหาแฟนน่ะ แต่ตอนนี้เป็นแฟนเก่าแล้ว
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พี่ขอตัวก่อนนะ ไปว่า ไปกับฉัน
ไปไหนอะ
เธอแน่
เออคุณวันคะ คุณวันรู้จักปีเตอร์ด้วยเหรอคะ
นั่นสิคะ รู้จักได้ยังไงคะ
อ๋อ รู้จักค่ะ พี่เขาเป็นพี่ชายของสามีวัน พี่เขาทำธุรกิจส่งออกผลไม้นานาชนิด รายได้พี่เขา8 หลักต่อวันเลยนะคะ
8 หลักต่อวัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันขอตัวกลับก่อนนะคะ พอดีว่าวันมีธุระค่ะ สวัสดีค่ะ
สามีคุณวันเฮ้ยนี่มันคนที่เราต้องพึ่งพาอาศัยนี่
เดี๋ยวทองพวกเราซวยแล้ว ถ้าปีเตอร์มันไปฟ้อง บริษัทของเราต้องปิดตัวลงแน่
ทำไงดีอะบีมช่วยคิดสิ คิดอยู่เนี่ยทำไงดีอะ